กันดีกว่าไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มาตอกนะมาต่อต่อต่อ ไหนวะ กูว่าแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวพูดนิดนึงนะครับครับ โอเคทุกคนมีมีคนมาถามว่ากินข้าวไหมผมก็ตกลงแล้ว ไอ้มาเวนมึงเจอกูแน่ ไอ้หยอกเล่น ลูกโม่ไปดิ โอ้ยยังมันสูงเลยสัตว์โอ้ยยังสูงเลย เจ็ดแม่ง โหดจัด กูถามจริงโหดเลยเหรอ ไอ้ชี้เป็นฝูงเลยดูดิ ไอ้เหี้ย กบดานซอมบี้ปะเนี่ย โอ้ยวัวลุกเลย มาดิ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  โอ้ย มาดิ เออสักหน่อยดิเออจะได้รู้เรื่องดิ เอามา กูจะเอามาทำไมอู้ อู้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  ของจริงนาฬิกาที่อยู่ใส่อยู่นี่เรียกว่าของจริง หยิบขึ้นมาเลย ผมพูดได้ไหมของจริงนาฬิกาที่อยู่ใส่อยู่นี่เรียกว่าของจริง ไป กูขี้เกียจพูดแล้วแหละ ใครพูดของแท้ไว้ค่ะ ไอ้เหี้ยจำไว้โหนว่า ไอ้เหี้ยผมว่า ไอ้เหี้ยใครพูดของแท้วะไอ้เหี้ยกูงงเว้ย เหี้ยคุณว่า โอเคทุกคนนะครับ กูอยากรู้จริง หมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านอะไร สาธุเก้า โอ้ยไอ้พวกนั้นอีกแล้ว มังสู ไหนวะโม่เฮียลูกโม่กูอยู่ไหนวะ วิ่งดิ วิ่งดิ จัดการมาเว้ย เฮ้ยมันมันบ้าเลย โอ้ยทิ้งทำไม หยิบขึ้นมา บอกเลยเนี้ย ลูกซอง ลูกซองชาวบ้านงน อุ้ย ห้านี่เม ฝากรอยเพจแม่งดิ เชี่ย เชี่ย เชียนเชียนลูกโม่ลูกโม่ บอกเลยกูเซียนอะปราบเซียนได้เลยอะ มากูเก็บเรียบ มาเว้ยอุ้ยมามากูกูต้องหันมานั่นนั่นแหละ หมดตัวนี้ ของจริงกูมีมาลายตัวจริงๆนะเนี่ย กูเก็บสะสมออดิชั่นมาดีกว่า มามากู มามึงจะมามึงอะกลายเป็นมากูแล้วเว้ย กูเก็บมึงเรียบแน่ นี่อ่ะเจอกู บอกเลยของแท้ของแท้ โอเคเทียบต่อ มันมีสัญลักษณ์อะไรด้วยวะ เออมันเหมือนคนชนเผ่าเว้ย มันเหมือนโจรชนเผ่าเว้ยจริงๆเว้ย นี่คามนุษย์หรือเปล่าวะ มึงอะไรเนี่ย ป้าไปต่อ ทองอยู่ตรงนั้นไม่ขึ้นหรอก ผ่านมาแล้วคุณยังไม่ขุดเว้ย ที่ใส่กู ห้องเย็นนาฬิกา ฮะตอนนั้นกูพูดอะไรวะ กูบอกเลย ไม่รอดแน่ๆโอ้ย กูขนลุกซู่เลยเว้ย อีกนานแหละทุกคนโอ้โหสัตว์ ขนลุกดิเหี้ย ใจจัดใจจัด กูขนลุกเลยเว้ยกูเจอแล้วกูต้อง กูไม่รู้ว่ากูจะทำตัวยังไง กูไม่รู้ว่ากูจะทำตัวยังไง มันทำไงวะเพื่อน อ่ะทุกคนสองอย่างให้ผม บุกหมู่บ้านนี้ กับ กับไม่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 บุกเว้ย บุกอะไรวะ กูบอกเลยกูเป็นตำนานอะถ้ากูบุกอะ กูเตรียมน้ำมันงูแป๊บเตรียมน้ำมันงูแป๊บ เตรียมน้ำมันงูแป๊บเว้ย กูไม่กูไม่ไว้ใจตัวเองเว้ย เออ บุกวะ เดี๋ยวรอช้าก่อนแป๊บนึง ไม่ไว้ใจตัวเองเว้ย ไม่กล้าเว้ยไม่กล้าเขียน อืมภาพควักเลย มันจะมีซอมบี้ตัวนึงมันวิ่งเร็วเว้ยกูกลัวเว้ยอย่างนั้นอ่ะ แต่ซอมบี้ที่เดินช้าๆเนี่ยกูไม่ว่าเว้ยกูจะยิงยิงแค่เขายิงเว้ย แล้วซอมบี้ผีมันวิ่งเร็วนี่กู โอ้ย เรียกกูจะ ไอ้นี่ได้เว้ย กูพูด กูพูดแล้วกูพูดจริงเว้ยเหี้ยโอ้ย เคยพูดไปไหม ขอปิดปากตัวเองได้ไหม นิวสองผมนะครับ ก็จะหายอีกตัวนั่นเลย เยี่ยเนี่ยมันไม่เห็นกูเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย หน้าหลังกูดูหมดเลย กูไม่ไว้ใจ นี่นี่เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไอตัววิ่งเร็วมาอีกแล้ว โอ้มึงมันเป็นฝูงมึงมันเป็นแก๊งเนี่ย กูจะเคลียร์หมู่บ้านตัวเองเหรอเฮ้ยเฮ้ย กูตำนานเลยนะเนี่ย มาเว้ยให้มันมันอยู่ไกลๆเว้ยถ้าตัดอยู่ไกลๆอ่ะมันเราจะมองไม่เห็นเว้ย เดินมาเว้ย แกล้งมันหลบแต่กูไม่ได้หลบ เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ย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  มันกูเพียบกูดื่มเลยกูวิ่งแล้ว แต่แนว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  เจอแล้ว กูตำนานนะบอกไว้ก่อนเฮีย บูบ้าตัวเดียวอ่ะมึงรู้จักเปล่าสัตว์ ฮะ มึงรู้จักกูไหม รู้จักกูไหมไอ้เหี้ยมึงไม่รู้จักเหรอไม่รู้จักก็ไป ไม่รู้จักกูก็ไปหมด บนเซฟดีกว่าวะ กูขอเลยนะให้มีไอ้นี่เยอะๆเงินแดงเว้ย กูตำนานอ่ะบอกไว้ก่อนมึงอย่ามึงอย่ามาลบหลู่กู เชี่ยชัว เชี่ยตัวนั้นอยู่ไหนวะ เวอร์เว้ย งงๆหน่อยๆทุกคนแต่ว่าก็พอใช้ได้นะผมอ่ะเออ ไอ้เชี่ยลูกซองลูกซอง ขนลุกเว้ยตัวนี้มันมาจากไหนวะ ไอ้มันมาจากไหนวะ ได้เวลาเก็บเรียบ ตอนคืนหัวจะเป็นหลบเหมือนเดิม ห้า เดี๋ยวนะห้าเหรอ ฮะ เดี๋ยวไอ้ยี่เกมบักกูไป หลังจากนี้ P I Y A ก็โดนทับ ถล่มและยิงใจจัดไอ้เหี้ยบอกเลยกูทำไรใจกูจัดเลยเหี้ย ฮะ ทำมึงทำไรใจกูวะ เหี้ยอยู่ดีๆเว้ย นี่มันบักเว้ยเหี้ยกูขนลุกกู กูจะบุกบูบ้าสักหน่อยโอ้ยเฮ้ย ขำ ดูกูเป็นตัวอย่างเหี้ยกูของจริงเว้ย มึงดูดิเก็บเรียบ มึงดู กูอะของแท้กูของจริง ไอ้เพื่อนแม่งยังสองคนแม่งยังสู้ไม่ได้เลยเฮียของดีซีรีส์แม่งยังสู้ไม่ได้โอ้โหบ้าตายพวกนี้ มึงโง่เหรอ ฮะ มา ไอ้พวกเพื่อนผมนี่มันแบบผมผมขอแอบด่าข้างไหม คือโง่ปึกแค่ ไอ้เหี้ยกูคนเดียวกูถล่มหมดเลยเว้ยไอ้เหี้ย เพื่อนกูสองคนไม่ไงตายมึงดูดิโอ้โหไอ้ หิวแม่งตอนนั้นด่ากูแบบเนี้ยอ่อนแล้วก็ตอกกูสดๆด้วย แม่ง เจอกู ทุกคนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับโอเคทุกคนเมื่อกี้ ผมคุยกับ คนผมยังไม่หิว โอเคเราจะไปบ้านนี้กันดีกว่าอืม อร่อยคุณมาคุณมาไอ้เหี้ย เพื่อนกูนี่โคตรแบบกูบอกว่าเฮ้ย มาอยู่อยู่ในนี้เว้ยมันมันฟังมันไม่ฟังกูเลยมันแล้วมันลบหลู่เลยเว้ย ลบหลู่กูเหี้ยเจอสักหน่อยเว้ย มาเลยมาเลยสัส มาเลยมาเลยมามากล้ากูเหรอ กูอะคางซีเข็ด ชิบหายกูไปแล้ว คางซีเข็ดกูไม่อยู่แล้วตรงนี้ เดี๋ยวไอ้เหี้ยแวมไพร์สัตว์แวมไพร์ไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้วไปขึ้นรถไฟเว้ย เราคางซีเข็ด กูบอกเลย หมู่บ้านตัวเดียวกูรู้เว้ย ส่วนใหญ่จะมีคนแบกเว้ยกูอะคนเดียว รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์กูจะให้จบเลย ว่ากูจะกูจะแบกตัวเองอะ เนี่ยกูไม่ใช่สายเติมนะเว้ยทุกคนดูกูไม่ใช่สายเติม ไอ้ชิบวิญญาณหลอนมาอีกแล้ว มาทำไมมึงมาทำไมมึงอยากไปศพอยู่ข้างหลังบ้านกูเหรอ มึงมาอีกแล้วนะเฮีย กูอะคางซีเข็ด ไอ้เชี่ยเป็นพายเหม็นจังวะ ก็ตีอะไรวะ มันมาเลยเออ <coughs> โยนหน่อย